เพราะว่าผมก็ได้ไปดูคลิป ของต่างชาติที่เขามาเที่ยวประเทศไทยหลายๆคนจนเขาเองก็แบบเอ่ยปากบอกว่า ประเทศไทยดีกว่าบ้านเขาเป็นสิบเท่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตไทยก็แรงเรื่องของอาหารไทยก็ชนะในเรื่องของความปลอดภัยประเทศไทยก็เอาอยู่ นะ คือแบบ เขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะใครมาก็ไม่อยากกลับอันนี้คือเรื่องจริงสบายดีจ้าสวัสดีครับโอเคทุกคนมื้อนี้บาสตีจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ เอ่อเดอะมอลล์ท่าพระเนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เองบาสตีก็ยืนอยู่ที่ บริเวณสกายวอล์กของ บี ที เอส ตลาดพลู นะ ซึ่งบริเวณแถวนี้ก่อนหน้านี้ที่บาสตีมาก็เกือบเกือบจะ เกือบจะปีแล้วเนาะทุกคน จุดๆนี้บาสตีสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นทางเท้าใหม่ไปแล้วเนาะสังเกตเบิ่งจาก แผ่นเบลบ็อกเนาะทุกคน นะก็จะเป็นแบบอันใหม่แล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปเบิ่ง บริเวณด้านล่างเนาะนี่ฝั่งด้านนี้เลยที่บอสตีจะพาทุกคนมาอัปเดตแล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งกันเนาะ บริเวณสองฝั่งของถนนเส้นนี้นะ ถนนรัชดาภิเษกเนาะก็คือเส้นนี้ที่มาตัดกับถนน ราชพฤกษ์อยู่ด้านหลังแยกวังหนึ่งหันเนาะ นี่แหละบอสตีจะพาทุกคนย่างเราไปตามนี้เลย แล้วก็มาชมภาพบรรยากาศไปนำกันทุกคนว่าจะเป็นอะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กของสถานี บี ที เอส ตลาดพลูนะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ ก็รู้สึกว่า บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีในจักหน่อยนะ แต่ว่าบ่มีแดดอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะพา ก็แยกเนี่ยก็แบบ สุดยอดเลยอ่ะ นะ ฟังนั่นก็จะเห็นว่าเป็นฟุตบาทใหม่เนาะทุกคนด้านนั้น สุดยอดประเทศไทย ไปมาทางใดก็สะดวกสบายถนนหนทางเนาะอ่า ดีก็ ว่ากันไปตามดีเนาะ สุดยอด บริเวณสถานี บี ที เอส ตลาดพลูเนาะก็สามารถที่จะไปสถานี อ่ารถโดยสารด่วนพิเศษได้เนาะหรือว่ารถ บี อาร์ ที นะทุกคนก็จะมี สถานีอยู่บนหาดเนาะก็สามารถที่แล่นไปอ่า เทอร์มินอลพระรามสามก็ได้นะ แล้วก็ไป วัดดอกไม้ไปช่องนนทรีเนาะก็ไปจบอยู่บนหันแล้วเนาะก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ โอ้ ยอด โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็น ทางเท้าใหม่นะที่ทางกรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยได้ปรับปรุงเรียบร้อยนะก็เหลือแค่เสาไฟที่ยังไม่ได้ตัดหรือว่าเอาออกเนาะ ก็อีกไม่นานคงจะเอาออกแน่ๆ <laughs> คิดว่านะ <laughs> นะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นะทุกคนบริเวณหน้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระ โอ้โห บรรยากาศ จริงๆวันนี้บรรยากาศดีมากๆนะทุกคนเพราะว่า คือ ท้องฟ้าก็แบบ แจ่มใสหน่อยนะ <laughs> มันไม่มืดจนเกินไปแล้วก็มันก็ไม่ร้อน ข้อดีของต้นไม้เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ สบายสบายทุกคนแบบประเทศไทยย่างแบบ ตามคนแบบว่า สโลว์ไลฟ์ขนาดเลย สบายสบายชิวๆ โอ้เนี่ยก็จะเป็นต้นประดู่นะที่ เอ่อ กาค่อนข้างที่จะ สายไฟเต็มไปหมดเลย จริงๆเสาต้นเนี่ยน่าจะรอการเอาออกอยู่เนาะต้นที่มันหน่อยๆนะทุกคน โอ้ สุดยอด นี่ทุกคน ร้าน อะไรนี่หม้อไฟ โอ้นี่เป็นตลาดเดินเล่นนะทุกคน กลางคืนคนน่าจะเยอะนะ โอ้เนี่ยแดดเริ่มมาแล้ว เมื่อก่อนนะทุกคนแถวนี้ที่ผมเดินมานะก็จะเป็นฟุตบาทแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนมันแตกแล้วก็มีรากไม้เต็มไปหมดนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณเอ่อหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ ไม่ได้มานานแล้วแถวนี้ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะ อ๋อตรงนี้ก็ทำเป็นตลาดใหม่นะ ตลาดเดินเล่น คือก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นตึกหรือว่าเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะ ก็ปัจจุบันนั้นเขาทำเป็นตลาดเดินเล่นเออก็ ดีไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนั้นนะทุกคนตอนที่ผมเดินมานะ ผมจำไม่ผิดนะน่าจะปีกว่าๆนะ ที่ผมเดินมาแต่ว่า เอ่อหลังจากช่วงตรงนี้ไปผมยังไม่ได้เดินมาเลยนะ ไปถึงปั๊มพีที สุดยอดถนนประเทศไทย กว้างขวางสะอาด เดินได้อย่างชิวๆสบายๆนะทุกคนจริงๆถ้าระหว่างตรงนี้นะถ้ามีถ้ามีต้นไม้นะจะดีมากๆนะเวลาเราเดินมันก็แบบจะเป็นร่มเงาให้เราไม่ร้อนนะทุกคน โอ้ผมก็เดินมาไกลนะ โอ้ สุดยอด เดินมา ถ้าเราตรงไปเรื่อยนะทุกคนก็จะขึ้นสามารถไปเอ่อขึ้นสะพานพระรามสามได้นะ ตอนนี้มีเซเว่นคือผมก็ไม่อยากพูดเยอะหรอกพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอวยเนาะ ในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะ ของกินของใช้อะไรต่างๆ ก็มีเยอะแยะไปหมดเดินเข้าเซเว่นก็มีเมื่อกี้เดินผ่าน ร้านต่างๆก็มีขนมขบเคี้ยวมีร้านน้ำร้านอะไรคือแบบ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะสามารถหากินได้ในประเทศไทยนะจริงๆหลายคนที่มาเที่ยวประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองเขาก็ยังติดใจเลยนะยังแบบประเทศไทยเนี่ย ดีที่สุด สำหรับพวกเขาเลยนะจริงๆทุกคน ดีที่สุดในโลกสำหรับเขาเลยแหละ เนาะเพราะว่า ต้องเรียนกันตามกันตามตรงนะทุกคนเพราะว่าผมก็ได้ไปดูคลิป ของต่างชาติที่เขามาเที่ยวประเทศไทยหลายๆคนจนเขาเองก็แบบเอ่ยปากบอกว่า ประเทศไทยดีกว่าบ้านเขาเป็นสิบเท่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตไทยก็แรงเรื่องของอาหารไทยก็ชนะในเรื่องของความปลอดภัยประเทศไทยก็เอาอยู่ นะ คือแบบ เขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะไทยมาก็ไม่อยากกลับอันนี้คือเรื่องจริง นะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกเนาะ ที่เริ่มจาก บี ที เอส ตลาดพลู เดินจนมาถึงเดอะมอลล์บางเอ้ยเดอะมอลล์ <laughs> เดอะมอลล์ท่าพระนะเกือบไปบางแค <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงได้ในใต้คลิปนี้นะครับทุกคนไปเลยเด้อ